สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับการอัศจรรย์ครั้งที่2นะคะ ที่พระเยซูได้ทำขึ้นมา หลังจากที่พระเยซูทำการอัศจรรย์ครั้งแรกนะคะ ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น ขณะนั้นก็มีข้าราชการคนหนึ่งที่ลูกชายของเขาป่วยหนักอยู่ที่บ้าน สมัยนั้นก็ไม่มีหมอไม่มีพยาบาลหรือไม่มียาอะไรเหมือนสมัยปัจจุบันนะคะ เขาก็รีบขี่ม้านะคะ มาหาพระเยซูเพื่อที่จะขอร้องนะคะ ให้พระเยซูเนี่ยไปรักษาลูกชายที่ป่วยหนักที่บ้านของเขา เพราะว่าชื่อเสียงของพระเยซูในสมัยนั้นเนี่ยทุกคนรู้ว่าพระเยซูทำการอัศจรรย์ที่แปลกประหลาดนะคะ รักษาโรคแปลกๆ รักษาโรคที่พวกเขาไม่รู้จักและที่พวกเขาไม่หาย เป็นโรคเรื้อน เป็นโรคอะไรที่แบบยากเย็นนะคะ ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าหายได้ พระเยซูก็แค่แตะต้องตัวของเขาอวยพรเขา ดังนั้นชื่อเสียงพระเยซูก็เลยเป็นที่รู้จักในฐานะว่าเป็นหมอนะคะ เป็นคนเก่งที่รักษาได้ทุกโรคนะคะ ดังนั้นข้าราชการคนนี้เนี่ยก็รีบมาหาพระเยซู ขณะนั้นพระเยซูก็เดินออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเห็นในคลิปว่าเดินมากับเหล่าสาวกทั้งหลายนะคะ และขณะนั้นเองเนี่ยข้าราชการก็มาบอกกับพระเยซูบอกว่าพระเยซู ช่วยไปรักษาลูกชายของผมด้วย ลูกชายของผมป่วยหนักนะคะ ส่วนก็พระเยซูก็บอกว่า กลับไปนะคะ ในคลิปจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าให้ go ก็ go ก็คือกลับไป กลับไปแล้วลูกของท่านจะหายดี โอ้โห นกรู้สึกว่าถ้าเป็นเราเนี่ยมันก็กระวนกระวายนะ เพราะว่าตัวพระเยซูไม่ไปด้วยอ่ะใช่ไหมคะ คือเราอยากให้พระเยซูตัวเป็นๆน่ะไปบ้านเรา เราอยากให้พระเยซูตัวเป็นๆเนี่ยไปเอามือวางที่ลูกเรา แล้วก็ลูกเราจะได้หายแบบ 100% แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้ไหมคะว่าข้าราชการคนนั้นน่ะ คือเขามีความเชื่อมากเขากลับไปเลย เขากลับบ้านควบม้าไปเลยนะคะ และระหว่างที่เขากลับ คือมันเดินทางไกลนะคะ เดินทางเป็นวันๆเลยนะคะ ระหว่างที่เขาเจอพระเยซูในวันเนี้ย เขาเจอพระเยซูประมาณบ่ายโมง เขาก็ขับขี่ม้า <laughs> ขี่ม้ากลับไปนะคะ แล้วก็รุ่งขึ้นอีกวันยังไม่ถึงบ้านนะ ยังไม่ถึงบ้านในเวลาประมาณ ยังไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่แหละ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าเป็นลูกน้องเนาะ เป็นคนงานในบ้านของข้าราชการคนเนี้ย ก็ขี่ม้ามาเพื่อที่จะมาตามหาเจ้านายนะคะ ก็มาเจอกันระหว่างทาง แล้วก็บอกกับเจ้านายว่า เจ้านายลูกชายเจ้านายอ่ะหายแล้วนะหายดีแล้วแล้วก็ตอนที่หายเนี่ยก็ประมาณตอนเที่ยงวันของเมื่อวานนี้นะคะโอ้โหข้าราชการก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อวานตอนที่พระเยซูพูดว่าให้กลับไปแล้วลูกของท่านจะหายดีก็เป็นตอนเที่ยงเที่ยงนะคะดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูกบันทึกเอาไว้วันนี้ทำไมพี่นกถึงเอาเรื่องนี้มาให้น้องๆได้ทำความเข้าใจและได้เห็นคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้เราทุกคนมีปัญหาครอบครัวใช่ไหมคะพระเยซูเนี่ยสัญญาอย่างนี้ค่ะบอกว่าพระเยซูมาเพื่อจะให้ชีวิตของเราครบบริบูรณ์นะคะดังนั้นวันนี้ถ้าครอบครัวของเราไปคนละทิศคนละทางหรือว่าอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละแต่จิตใจมันอยู่คนละทิศคนละทางพระเยซูบอกว่าพระองค์จะทำให้ครอบครัวของเราสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าน้องเชื่อเหมือนกับข้าราชการคนนี้นะคะไม่ต้องมีพระเยซูมาตรงนี้หรอกไม่ต้องไปบูชาพระเยซูมาอยู่ที่บ้านเราหรอกแต่ถ้าน้องเชื่อที่พระเยซูพูดบอกว่าพระองค์จะเป็นคนทำให้ครอบครัวของน้องสมบูรณ์น้องเชื่อนะคะถึงแม้ไม่เห็นพระเยซูเชื่อคำพูดของพระเยซูมั่นใจคำพูดของพระเยซูไม่ต้องมาจับตัวพระเยซูไม่ต้องเอาตัวพระเยซูมาถึงจะเชื่อถ้าพระเยซูมาให้เห็นสิถึงจะเชื่อไม่ใช่น้องเชื่อคำพูดของพระเยซูซึ่งคำพูดของพระเยซูเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะแปลเป็นโอ้โหภาษาทั่วโลกเลยนะคะซึ่งเป็นคำสัญญาที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เอาไปเชื่อได้และคนที่เชื่อก็จะสามารถรับสิ่งนั้นๆค่ะเหมือนอย่างที่ข้าราชการคนนี้ได้เห็นว่าลูกของเขาหายเป็นปกติเลยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่นกอยากจะให้ทุกคนรู้ค่ะและเจอกันคลิปหน้านะคะให้เราเชื่อแค่พระเยซูพูดเท่านั้นค่ะ
After spending 2 days there, Jesus left and went to Galilee, for he himself had said, "Prophets are not respected in their own country." When he arrived in Galilee, the people there welcomed him, because they had gone to the Passover festival in Jerusalem and had seen everything that he had done during the festival. Then Jesus went back to Cana in Galilee, where he had turned the water into wine.
A government official was there whose son was sick in Capernaum. When he heard that Jesus had come from Judea to Galilee, he went to him and asked him to go to Capernaum and heal his son who was about to die.
None of you will ever believe unless you see miracles and wonders.
Sir, come with me. Before my child dies.
Go. Your son will live.
The man believed Jesus' words and went. On his way home, his servants met him with the news.
Your boy is going to live.
He asked them what time it was when his son got better.
It was 1 o'clock yesterday afternoon when the fever left him.
Then the father remembered that it was at that very hour when Jesus had told him.
Your son will live.
So he and all his family believed. This was the second miracle that Jesus performed after coming from Judea to Galilee.